อัน ฮัลโหล น้องแต่
ฮัลโหล
อ่าได้ได้ยินชัดเจนอยู่บ่
โดยได้ยินชัดเจนอยู่
เอ่อตอนนี้น่ะน้องเว้าน้องอยู่ไสก็
อยู่อยู่เมืองหยังเกาะเมืองเพ็งสิ
โอ้อยู่เมืองเพ็ง
เมืองละครเพ็ง
โอ้เมืองละครเพ็งอยู่ทางลาวใต้บ่จ๊ะ
แม่น
เอ่ออัน
สาละวัน
เอ่อ น้องแต่ได้เห็นคลิปอันเขาอ้ายเพิ่นอยู่บ่
บ่ได้
เออเพราะว่า อ้ายเตียงนั่นเราอยากติดต่อกับเจ้าเราว่าหาทางติดต่อเจ้าบ่ได้สินะอ้ายก็เลยว่าเออพอมีเฟซเจ้าอยู่ก็เลย โทรถาม
โดย
เพราะว่านี่แหละอยากให้เจ้าอันอยากถามเจ้าเรื่องใบตลกตาดินแหละยังอยู่นำเจ้าบ่หรือว่าแบบใดนะมีงานทั้งนั้นก็มาเคลียร์ทั้งนี้ให้มันแล้วก่อนกระบาบน้องตุ๊กหั่นนะอยากให้มันแล้วๆไปนะ
โดย อืม น้องทำอิฐน้องจังบ่อยากเมือน่ะทางพ่อทางพ่อของ บ่าวไลน่ะเพิ่นเว้าแนวนี้เพิ่นเว้าว่าคันแม่นว่าน้องไปเพิ่นอยากกินหมูกับเงินห้าแสน
อ่า
แนวนี้หั้นนะบัดแล้วคันแม่นว่า
อ่าเจ้าก็บ่ เจ้า โอ้ยเจ้าก็บ่แม่นสิ ท่านได้ท่านไปเนาะก็มีอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ นี่อยู่เพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นอยู่ติ เป็นจังไดเป็นแต่ชุกอยู่บ่เข้าก็ คือทานสิเบิดแหละ <laughs> เนาะ อาจารย์ก็ลงมาแล้วบัดนี้ เอาสบายดีเด้ออาจารย์เด้อ
โดย สบายดีพี่น้อง
<laughs> เป็นได้ไดบาดนี้
หากันมาฮอดกินนี่บ่ต้า
เออมากับปาดโลดเนาะ
แม่น
โอ้ย
มันแบบมันบ่คัก
อืม เป็นจังไดสายเวียกงานทั้งนั้นเบิดแล้วบ่อันบ่อนงานรับผิดชอบหั่นนะ
บ่มีแล้วข่อย
เออ
มีแต่ไปเรื่อยๆแล้วข่อย
อ่าอ่าอ่า นี่ก็
ข่อยมีงานแล้ว
ยังยังภายในจะอยู่ผู้
ตอนนี้นะ
โดย
ยังเหลือเบาไล่กับลุงเฮิม
อ๋อเดี๋ยว
สองคน
เดี๋ยวอะไรกับลุงเฮิม
แม่น
เนาะขึ้น
นอกจากนั้นลงมาหมดแล้ว
ขึ้นไปแต่ละรอบนี่อันดับทิศสองทิศหรือว่าเป็นเดือนนะ อ๋อ เด้อ
เงินบ่เบิดบ่ลงมา
เออ ต้องต้องถือแล้วนะรอบละ
เออ เออ
หลักสิบเนาะ
แม่น
เออเบิดบ่เบิดก็อยู่นะฮะ <laughs> แต่แต่ชาเฮาว่ายันบ่เหลือเนาะอ้ายเนาะ
บ่เหลือบ่เหลือบ่าวต้าเอ้ยเพราะว่า
เออ
โอ้ค่าห้องกับ แสนสองแสนผม
ไล่เบิ่งบัดเนาะอ๋อเดือนหนึ่ง
ค่ากินเท่าอีกบาทนี่
อ่า
บางทีเราไปถ่ายเคสเด้เราก็ต้องซื้อ
อ่าซื้อนั่นซื้อนี่เดี๋ยวจกเงินจกคำเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นของธรรมดา
ช่วยกับเจ้าแหน่แม่น แม่น ไปแต่ละเทื่อระดับสิบล้านขึ้นไปแล้วแหละ
นี่แหละความ ความอยากให้ได้อยู่ได้กินพี่น้องเนาะไกลทำใดก็บกบืนไปแต่ว่าถ้าเป็นคือเมื่อวานนี่ก็บ่ไหวเด้เห็นเห็นอยู่บ่
แม่ แม่ เห็นเห็น
เออโอ
ดูเดือดขนาด้เลยโอ้โธ่
ตะ ข่อยว่าตั้ง
ดีแต่เบาเตียงเราแบบยังใจเย็นอยู่เบาเตียงแบบเรายังอดได้
ตั้ง ตั้งแต่เบิ่งคลิปหรือว่าเฮ็ดคลิปมานี่ก็บ่เคยเห็นผู้ใดเฮ็ดแบบนี้ก็บ่เตียงจักเทื่อจังว่า
แม่ แม่ มีมีแต่เพิ่นผู้นี้แหละ
ถือว่า
แบบว่าป๊อโตเขาว่า ขนาดข้อยข้อยเบิ่งครั้งแรกป๊อโตทีมงานยังเว้าว่าป๊อโตพิลึกอีหลีว่ะ
เอาเห็นตอนนี้น่ะ
เออ
แบบจนสั่นนำได้แบบบ่ช่างเฮ็ดแท้นี่ว่านะ
อืม ขนาดเราเบิ่งเรายังแบบป๊อหัวใจเรายังแบบขึ้นเลยเราก็ได้หั้นนะ
แต่ก็ยังดีแล้วว่าอ้ายๆแล้วอ่านิ่งพี่น้องเนาะอ้ายเรานิ่ง
แม่นแม่นแม่น แบบนิ่งๆยังแบบมันได้อยู่
คือ
คุมแบบอารมณ์ได้หั้นนะ เอ้าเราเราไปสัตว์กำแพงกันนะเนาะเขาว่ามือเราคนเราจักเขาว่า
อ๋อ โอ้ยนางเปาะโลด
เนาะพากันเว้ามือคนเราบ่จักว่าตอนเช้าจะว่ากินข้าวบ่ได้บ่จักว่า
โอ้ เม แม่นอยู่ดอกตอนมันหึนเนาะ
แม่นคนเฮาน่ะคันว่าตอนทึนน่ะโว้ย หน้ามืดไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะคือนี่คือกันแหละเฮาไปดีเฮาบ่ได้ว่าสิไปหาเรื่องอิหยังเนาะ
แต่ว่ากำลังว่าสิฉากละครในสุเฮากันนี่ <laughs> วันนี้เฮ็ดแต่ละมากกับทุกคนลงคลิป
อืม
<laughs> เฮ็ดอยู่หั่นแล้วบ่าวยาวเขาเบาลี
บ่อ่ามัน เฮาคือจุดประสงค์เฮาบัดไปวังดีเพิ่นว่าไปก่อความวุ่นวายสินะมันโลด
แม่นแม่นแม่น เฮาบ่ได้ไปก่อความวุ่นวาย
มันโลดโอ้ยเนาะเป็นคนละคนคนละเรื่องเลยนะ
แม่น
อ่ากับเฮาคิด แต่ว่ายังบ่จบได้เห็นนะบ่าวจิตลงคลิปเมื่อกี้นี่ก็ว่าแม่ นั่นยังโทรมาอยู่ว่ายังสิให้ไปอีกอยู่
แม่นเพราะว่า ค่อยว่า อ่ามันมันมันบ่จบดอกเขาว่าเพราะว่า ผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่บ่ยอมให้อยู่อยู่แล้ว
อ่าอ่า
อ่าต้องต้องต้องมีอิหยังสักอย่างแบบ
คือ ชาวว่าสิให้ผู้ใดผู้หนึ่งก็ต้องให้นางแต่นี่มาเซ็นมาหยังคือกันนะ
แม่นแม่นต้องมา
ประมาณนี้แหละเห็น
ต้องมายินยอมกันก่อนเพราะว่าเนาะตอนเฮาซื้อขายหรือว่าอิหยังมันมีสองคนเด้
อ่าอ่าอ่า
บ่าวไล่กับสาวแต่เด้บาดนี้
นี่แหละบัตรคู่กรณีบัตรบ่อยู่เนาะ
อืมจะไปทีบใด
เห็นไอ้เตียงว่าหาทางติดต่อน้องแต่อยู่แต่ว่าบ่ต้ามีอยู่เพจน้องแต่เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
อืม
ถามบ่เตียงว่าได้หรือบ่ เพจน้องแต่ได้อยู่ อ่าแชทถามน้องเพิ่นเช้านี้ว่าอยู่ไสน้องว่า
อืม
อยู่ภาคใต้
ตอนนี้นะ
เออ เอา
อ๋อ
เนาะว่า
ไปอยู่ภาคใต้พุ่นอันนี้นะ
อยู่แม่นอยู่ภาคใต้เพิ่น อยู่ใต้อันลาวเฮานี่บ่หรืออยู่พุ่นแต่ว่าถามนั้นว่าอยู่ภาคใต้
ทางเชผมบ่
นี่นี่ยันเช่แหละเพราะว่าพอพอเราเป็นคนทางนี้เนาะยันอยู่
อืม
ทางทางนี้เพิ่นเอิ้นใต้บ่บ่สลีทางเซทางหยังทางนี้
ใต้ภาคใต้แถวที่
เออมันปากเซเนาะ
ปากซีปากซอง
โอ้ยันแล้วนี่นี่นี่ยันนี่
อืม
ยันยันอยู่ลาวนี่แหละ
แถวปากเชบ่
อ่ายันอยู่ใต้อยู่แถวปากเซเฮานี่แหละ
อืม
ยันเบิ่นบ่แม่นดอกภาคใต้อยู่ไทย
อืมเจ้าคือบ่ถามรายละเอียดข้างในว่าเจ้าอยู่ใต้ไสใต้
เพิ่น
ลาวหรือใต้ไทย
เพิ่นยังบ่ตอบอีก
โอ
คลิปเสียงที่สองนะทอว่าอ่าตอนนี้น้องอยู่อันภาคใต้พี่ว่าซั่นน่ะนะ
้ อืมอืมอืม
ว่าภาคใต้มันก็มีไทยมีลาวเนาะ
แม่นมีมีไทยมีลาวได้
เออ
อืม
เอาสบายดีสายฟ้าเนาะแล้วก็อ่าบ่าวสาลี
จุบเจ้าหากันมาบ่ว่าตะ
แม่นหากแล้วมาฮอดนี่แหละก็เลยพากันอันนี้นี่อืม
โอ้ไล่เลี่ยกันใส่กับข่อยเนาะ แม่ ข่อยก็มาดีแต่วิทย์พ้นบ่ดีเลย
ยังอีกงูนึงอ่ะ
พ้นบ่ได้ตกนะแจ้งกลางปางอยู่
มันมาพี่ประตก
อ่ะ
โอ้ อ่าอ่า
แต่ว่าฮะ ตอนอยู่เซโปนน่ะโอ้ขมือลีไปใช้กันยาก
อื
ตกแทบถุงมือ
ม อืมอืมอืม
ตกตกพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี้ก็ตก
อืม
เออจังหน่อยมันแดดแหละไปฮื้อแพ้ยางเด้อบ้านนี่จังหน่อยมันอ่ำเด้มันฮ้อน
มันอบแล้วเข่าแตก้งอกแล้ว
เอ ยเข่าออกงอกก็แล้วเรียบร้อยแล้วแหละเจ้า ได้จากได้หลายอะไรแห้งสิได้หน่อยตื้มแล้ว
อืมนี่อยู่แล้ว
<laughs> อ่า ไปบ่บ่เลิกไปฮื้ออันแพ้ยางไปครับปะอ่าเนาะให้
ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์เพิ่นหาเปิดคลิปเปิดคับก่อน โอ้เนาะ มามาสายผ้ามา เดี๋ยวแล้วอ้ายสิพาเก็บอันขึ้นจอมข้างหน้ามันนี่ อืม เบิ่งเชื่องไว้นี่ก่อน อ่ามันจะบ่แดด
ไม่นับ
เอาพี่น้องเนาะจังใดกะ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขูสุคนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะ กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นะให้อ้ายว่าบ่ซะ อ่าฮื้อออก โอ้ย พี่พี่อ่ะปีดอ่ะปืดมาทางนี้เลยก็ได้ผู้เจ้าเจ้าไปจับส่วนใต้ไป จับส่วนใต้ เฮ้บ พี่เด้อดึงมาพี่เลย โอเคดึงมา เออคอยคอยปืดคอยปกอยู่อย่างที่แล้ว แต่มันอ่ำได้ ป้าเพิ่นแก้ไปสั่งมาแล้วท่าน เนาะ <laughs> นี่ สายผ้าอ้ายสิบอกบ่อนนี่นั่นคนมามื้อหน้ากะบ่ทิ่มใช่กะยาเด้อบ่อนนี่เด้อ เพราะว่าบ่อนนี่น่ะมันบ่มีคันนานี่มันเป็นตะลุกและเข้าอยู่พื้นนี่เก็บขึ้นรถก็ได้ครับ เก็บขึ้นจอบมันคืออ้ายพาเก็บนี่ เบิ่ง นี่ เบิ่งกี่ทางฐานมันให้ก่อนนี่
ผมเห็นว่าดูหมูดี
ฮะ
หมูทวี
นี่ป้ายไว้นี่บัดนี้ โดยก็เก็บในแม่พวมเพิ่นบอกนะ เออ
ว้า เฮ้นี่เลย สลัดตัวทำเสือเรา
พระทำเทื่ออะไรเออ บ่นี่นี่เอาหมามันเข้าในมันจังนักจังนักเข้าในผู้แล้วก็มันจัง จังบ่สลวย อืม นั่นนั่นนั่นเผื่อจุมเจ้าสิได้ ปันได้เฮ็ดยันว่ามันออกงอกดอก อืม อืม
โอ้ก็
โอเคป่ะนี่ นี่เห็นบ่ มึงเนี่ยน้ำนะ
เอาเอาเอาน้ำเขาแล้ว ได้บ่ได้
ออกมา อืม
มาใจเก็บ
แม่ก็เก็บ โยกให้มันเก็บดูเก็บดันเลยก็เบิดแล้วเขา อืม มีมีแต่บกองใช่บ่นี่นะเด้อ ฮ่า อืม ฮ่า ฮ้อนฮ้อน ฮ่า ฮึบ เอาบาทนี่ใช้ เบิ่งดูอันบ่จิตลงล่าสุดนี่อาจารย์ยังไม่ได้เบิ่งบ่
ยังนะ
โอ้บ่ตาก็เห็นเด้งอยู่
เอ้ย
เขาไว้
เบิ่งอ่ะ
เบิ่งอยู่
โอ้คลิปน้องสายฟ้าติดตามอยู่บ่นี่เหรอ
เบิ่งมาช่าง เบิ่งมาเช่าหนึ่งน้อยหนึ่งไปทางไม้แล้ว
สายฟ้าบ่ได้
บ่าวจิตเนาะ
ห่อนเด้
อ่อนบ่
ห่อน
เอาเลยเอาผลเลย
จิตอุทุมพร
อยู่ต้นขอนามันสิเย็นหน่อยหนึ่ง
เย็นแล้ว
เออ
โอ้ยเน็ตบ่อยากดีปานใด
ยามแล้วตัวมันเน่าแต่หนึ่งตัวมันเน่าจงพ่อจึงเหม็นอยู่เนาะ
เน่าสองหน่วย
โอ้นี่ อืมอืม
เอา
อาจารย์ดู
ก็จะทำมัน
ด่วนยังไม่จบ กับบ่าวเตียงพ่อแม่น้องไลโทรมาหาบ่าวจิต
โฆษณาอีกได้
อยู่ลาว โฆษณาหยัง
แต่ว่าได้บ่อาจารย์อยู่แล้วได้บ่
ได้เป็นไง
อืม
ไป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 เบิ่งให้ว่าจิตก็ได้ว่าจิตเด้อ
จังหน่อยสิว่า
จังหน่อยว่า
เข้าแต่ขาบเนาะ
ข้ามโฆษณา
เออ
บ่ได้ข้ามนี่เบิ่งให้อยู่ได้นี่
เด้นี่คลิปนี้เราได้นี่
โอ้
ยาวเนาะ
ซองเด้งเลยเด้ ก็ได้อยู่คะแนนพอบ่ข้ามก็ได้
สวยโคตร
สิได้
นั่นเนาะ
เล็กๆน้อยๆนี่แหละ ใช่
โอ้ ย่านแต่คุ้มนี่แหละผู้ใดก็ได้
หลบคุมที่
ได้อย่างเด้กินมื้อนี้เนาะ
เบิ่งก่อนนี่แหละ
เบิ่งก้อนนี่แหละ
มีศึกษาแล้วเพิ่นเพิ่นก็ว่าในนี่น่ะบ่เป็นไหนเพิ่นเว้าในขาเพิ่นเว้าน่ะ เพราะว่าชิดกันเพิ่นมีชิ้นชื่อไผมอบให้ไผเวลาซื้อเวลาขายหรือว่าเวลาเฮ็ดเรื่องเฮ็ดการน่ะให้ไผเพิ่นเว้า
อืม
เออแล้วเพิ่นก็ฮู้จักเดียวนี้ แล้วแม่ก็มันเป็นไปบ่ได้แม่ก็สิให้เป็นไปตามนั้นเลยเนาะแต่ให้เพิ่นรู้
อืม
อ๋อ แต่ว่าเมื่อวานนี้มันยังยังบ่ชัดเจนแม่นบ่แม่บ่ชัดเจนบ่เมื่อวานนี้ในเรื่องการไผอยู่ไผไปเนาะ
นี่ว่า แต่ว่านี่นะ
โดย
ใส่ล่างนะ
นักทีก็ว่าแต่ว่าให้เราไล่ขึ้นพุ่นแล้วกับเมียนะบัดนี้ในสองคนเขามันบ่อยากจากกันในบัดนี้
สองคนไผก็
แล้วก็ ป้ากับน้องให้เขานั่นเขาไม่ได้อยากจากกันเดียวนี้นะ
อืม บ่อยากจากบัดตอนเพิ่นให้อยู่ร่วมกันบัด
อืม
เนาะ
นี่เนาะ
<laughs>
เออ น้องไล่มันเป็นยังมันจังโอ้โหว่าบ่มีปัญหาอย่างก็ว่ามี โอ้โหบ่มีมันเป็นยังอยู่ร่วมกันบ่ได้ อันเรื่องอยู่นั่นน่ะอยู่จะเข้าแต่พุ่นเขาพอใจสองคนเขา จากไปเขาเขาเอาหน่อยยามันเขาก็ต้องคอกัน
อืม
แล้วก็เตรียมข้าวกับบริการแล้วว่า
อืม
อืมบ่ได้เนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นออกมา
บ่ได้
อ่าโดยโดยโดยเอาก็
เดี๋ยวหมู่เก้า ผมหมู่เก้า
ยังแล้วขอเขาคิดว่าอะไรขอจะจับเมีย
น้ำมันหมดเลย
โอ้อยากจักตัวนี้เนาะตัวนี้น่ะ
ฮะ
แล้วคุ้มครองเขาเป็นเรา
อืม
อืม
ฉันฉันให้ฉันให้ไหมแต่ว่าปากเป้าเพื่อว่าจะ
นะนะ
ให้มัน
มาแล้วกัน
ยากเมื่อหนาเมื่อไรอีกแต่มันจะต้องเยอะ
เมื่อวานนี่น่ะคือเว้าตามนั้นแต่ว่ายังเว้านั่นอยู่เนาะแต่บัดนี้ต้องมีหลักฐานพยานเนาะบัดนี้เนาะ
บ่เตียงให้อยู่นำกัน
อืม
พอน้องตุ๊กขึ้นไปอยู่
คนจะให้ว่าครอบครัวชื่อวันเนี่ย
เมียบักโอ
อืมเนาะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่แหละเพิ่นเพิ่นไปช่วยให้เข้าที่เข้าทางบัดแฮงแบบ ออก ออกจากคลองนะชาวไถนาก็ได้
แม่น
โคมแล้วตอนนี้
คอมเมนต์ก็หลายหลายอยู่
อยู่อยู่ทางเหนือเคสเคสแบบช่อๆก็มีอยู่บ่อาจารย์
เต็มอยู่ ก็บ่ค่อยมีปานใด
เนาะ แบบสัตว์โตะสัตว์ตังให้นั่นนี่นะเนาะ
โอ้บ่มีเดะ
จากที่เฮ็ด YouTube มาแล้วก็เคยเห็นไอ้เตียงก็ไปนั่นไปนี่นี่มีมีเคสเดียวแล้วก็ผู้เดียวนี่ได้
มีผู้เดียวนี่แหละที่ว่าแบบ
จังว่าจังว่าปอ โธ่
กล้าเฮ็ดกับอันผู้ที่ว่าแบบ มีพระคุณน่ะนะ แบบ
บ่ได้ว่าแต่เบาเตียงกับผู้ใดก็บ่ควรเฮ็ดถ้าว่าแบบว่าอันว่าผู้ที่ว่าเพิ่น
เนาะแม่นๆๆ
ไป อ่าเที่ยวเลาะล่องเลาะล่องก็เพื่ออยากให้เจ้าได้นะ
อืม
อ่า ใส่ผ้า
เมื่อวานนี่เดือดแฮงเลยเมื่อวานนี่เนาะ
บัดได้เฮือนแล้วสิเอามักทุนไล่ยิงบ่
ยิงไป
ฮะ
ยิงไป
จักแล้ว เออเว้าคู่ไว้ก่อนได้บ่ได้เด้
เห็นได้
คือสิบ่เป็นแบบซั่นดอกเนาะสายฟ้าเนาะ
เออบ่เป็นดอกอันนี้แต่
คือว่าคือ
อืม
แต่เมื่อป้าชื่ออยากให้แหละ
ว่านี่
อืม
สิเมื่อป้าชื่อก็อยากให้แหละแต่ละมื้อนะ
อืม
ยันบ่มีหมู่ฮะ เนาะ <laughs> อยากได้บ่อันว่าลาวตากผ้านะ เอาจักได้ใช้แล้วก็เฮ็ดเอาอัน เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากให้ได้อันแนวตากเครื่องตากเสื้อผ้า
เฮ็ดตากอัน
เออ
อันเต็ม
ซักแล้วก็บิดมันก็คักมันจังบ่ชุ่งบ่เน่าเพิ่นว่าแล้วก็
อืม
ตากไว้ อืม อ่าขอมาจังไผขอน้ำผู้ตู้เด้อ น้ำผู้ตู้น่ะ
ตัดเอาเองแต่
เอา
เอาก็ได้
ไม้จังไผแล้วน้อยๆบัดว่าตัดไม้จังไผอ่ะก็บ่บอกว่าบ่แห้งแหละ บอกเพิ่นก่อน ขอเพิ่นก่อนแหละ
โอ้ยจะพูดบอกว่าทำไม
แม่น
คือตัดนั่นแหละคือมาเห็ดรักเสาไผ่นั่นตัดเอาเลย
เออ บ่
เลย
เออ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 
ระบุว่าแม่
มันบ่ยากดอกเกี่ยวข้าวแล้วก็เฮ็ดนั่นแหละลาว
นั่นแหละนะว่าเนาะเฮ็ดเน่งไปนี่เนาะจ้ะ
ตากผ้า
แล้วก็ไม้กรุงแล้วนี่ก็โอ้เนาะบ่มีไผอ่ะเอาไปซอยทางใดเลย
โอ้ฝากไว้
ดอกเล็กหน่อย
เดี๋ยว ปลาไปโดนมันก็เดี๋ยวดอกนะฮะเนาะ
อืม นี่พี่น้องเนาะถือว่า ฮะถ้ารอรุ่นเบิ่งแต่ว่านี่เด้อัน อ่าที่อัน
อ่า
แชทไปหาน้องแต่นั่นนี่
อยู่พี่อยู่ใต้พี่
อ่ายังอยู่ใต้อยู่เลยเพราะว่านี่คือเอาแชทสาว น้องแต่บ่ในตอนนี้น้องแต่อยู่ไสน้ออืมเป็นต่อ
อยู่พี่อยู่ใต้พี่
อยู่ใต้ว่าซั่นเนาะยันอยู่ปากเซน่ะเนาะอยู่แถวปากเซเนาะ แบบแชทถามไปนี่ยังยังบ่เห็นตอบอยู่ทีนะ
อืม
เดี๋ยวสิเอาเฟซนี่ส่งให้ทางบ่เตียงยันว่าบ่เตียงบ่ฮู้เองนะ อ่า
ยัน บ่เตียงมันยังบ่ได้เฟซเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้รถซิ่งขนาดนี้เนาะสายฟ้าเนาะ
เพราะว่าอยากถามว่า ใต้เลยเพราะว่าไอ้เตียงนะเราอยาก เราอยากได้อันใบซื้อขายใบตะดอกตะดินนั่นเด้
อืมอืม
อ่าเรายันน้องเตเอาไปจำนำแล้วบ่รู้ว่าจังไดก็บ่จักแล้วว่ะ
ไปใช้นั่นนี่เนาะ เว้าอันนั้นแหละใบซื้อขายหยังหั้นแหละว่ะ
ว่าน้ำอยู่น้องเตเบิดอย่างว่า
โมเมนต์เอาไปจำแล้วบ่จัก
จาก
เนาะ
ที่แรกนั่นว่าจังซี่ที่แรกน่ะได้ยินแว่วๆดอกว่าน้องตุ๊กว่า
อืม
อ่าที่แรกน่ะคิดจะขายได้ อ่าเฮือนตอนนั้นดินตอนนั้นแต่ว่ามันขายบ่ได้
อืม
ขายบ่ได้เลยใบตาดินนั้นยังอยู่น้ำใบชื่อขายใบตาดินนั้นยังอยู่น้ำน้องแต่ว่ะอ่า
อืม
แต่ก็เลย ตามหาน้องแต่บาดนี่ติดต่อหาทางติดต่อน้องแต่บาดนี่แต่ว่าเราสิมาได้ว่าแต่ว่านี่ก็ผู้บักเกอบักไก่ใช่ว่าสมมุติว่าเราก็มีครอบมีครัวแหละ นี่นะมันก็ ต้องต้องให้เวลาแน่เนาะ
มาต้อง
ทำสิบุบบับหรือว่ามืออื่นมือฮื้อนี่โอ้ย ยากอยู่
ต้องให้เวลาว่าแล้วก็
อืม ไปบ่ได้ดอก
สมมุติว่าไปอยู่พุ่นบ่มีเงินจ้างค่าลงค่ารถมาแย่เนาะ
แม่น ยากแล้ว
นั่นแหละคันว่าเพิ่นติดต่อมาก็ถามเพิ่นรายละเอียดเบิ่งคักๆเบิ่งบ่าวตา
แม่น
ว่าอยู่ใต้ของลาวหรือไทย
หรือเพิ่นเฮ็ดงานบ่หรือว่าจั่งใดเบิ่งอันจั่งซั้นสิ
สงสัย
เบิ่งสิลองโทรเบิ่งอะฟังนำกัน
สงสัย
ติดบ่ บ่ติด
ติดตามเลยเป็นห่วง
ปิดเน็ต
เออเห็นปิดเน็ต โอ้ติดอยู่
โอ้ติดติด สิหับบ่ได้เนาะ
ถ้าพังเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ
เก็บไว้ใส่กระเตาะโลดบ่ทิ้งบ่ทิ้งเอามา
เปอร์เซ็นต์เราไปรถแล้วอ่ะ
โอ้
หือ
เปอร์เซ็นต์
อืม
หนึ่ง
อ๋อ นี่รูปผู้บ่าวใหม่บ่นี่ โอ้แม่นอยู่
เฮ็ดกินปรุงแบบนี้เลยเนาะ
<laughs> เออ
อ๋อ
พ่อครัวเฮาพู้นนะ
อืม
เนาะ
<laughs>
เห็น
ถอด ฮัลโหลน้อง
อ้ายมากินข้าวไป
นี่น้องแต่บ่
แป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับมันจะมันเป็นหยัง
เออโดยโดยอ่ะโทรโทรโทรมาซั่น
มันรวนบ่โทรศัพท์รวนแล้ว
จังหวะ
อืออือ
บ่ได้ถามว่าเฮ็ดงานบ่อยู่พุ่นหรือว่าจั่งใดซี้น่ะเนาะ
อืม
อ่าเพราะว่าเห็นคลิปเห็นหยังอยู่บ่ซี้นะ
อืม
อ่าเพราะว่าย้านว่าเลิกติดตามเลิกเบิ่งแล้วมันก็บ่ค่อยเด้งเด้แม่นบ่
แม่น ที่เราบ่ได้เบิ่งบ่ได้เข้า YouTube เราก็บ่รู้
อ่า อ๋อโตหมู่สายผ้าจักนี่บ่
โอ้เพราะขนาดเลยโอ้
ฮะหมู่สายผ้าจักนี่ บ่แม่นบ่ แม่นนะโอ้ย
อ๋อ
บ่น้าถ้วยขอล่างเบิดเลยนะ
น้องว่างอยู่บ่หรือว่าจั่งใดถ้าว่างโทรกลับหน่อยเด้อ
ไปลงมาลูก ใช้หม้อนั่นดิ
โอ้จะพอแล้วจะพอสร้างเพิ่นจังหิวแล้วซั่น มัน
อืมตัวนั้น
ฮัลโหล น้องแต่
ฮัลโหล
อ่าได้ได้ยินชัดเจนอยู่บ่
โดยได้ยินชัดเจนอยู่
เอ่อตอนนี้น่ะน้องเว้าน้องอยู่ไสเกาะ
อยู่อยู่เมืองหยังเกาะเมืองเพ็งพี่
โอ้อยู่เมืองเพ็ง
เมืองละครเพ็ง
โอ้เมืองละครเพ็งอยู่ทางลาวใต้บ่จ๊ะ
แม่น
เอ่ออัน
สาละวัน
เอ่อ น้องแต่ได้เห็นคลิปอันเขาอ้ายเพิ่นอยู่บ่
บ่ได้
เออเพราะว่า อ้ายเตียงนั่นเราอยากติดต่อกับเจ้าเราว่าหาทางติดต่อเจ้าบ่ได้ซี้นะอ้ายก็เลยว่าเออพอมีเฟซเจ้าอยู่ก็เลย โทรถาม
โดย
เพราะว่านี่แหละอยากให้เจ้าอันอยากถามเจ้าเรื่องอ่าใบตลกตาดินแหละยังอยู่นำเจ้าบ่หรือว่าแบบใดนะ
โดย
เออเจ้าเจ้ายังเก็บไว้ให้เจ้าอยู่เนาะ
โดย
อ่าอ่า อย่างชั้นแหละ อ้ายฝากเจ้ารบกวนติดต่อหาอ้ายเตียงหน่อยเด้อ
โดยโดย
อ่าอ่าเพราะว่าเมื่อวานนี้อ้ายเตียงเราเข้าไป อ่าในเฮือนเจ้าแหละเจ้าเจ้าลองเข้าไปเบิ่งเด้อในคลิปว่ามันเป็นแนวใดแบบใดซี้นะ
ได้ยินแม่นั่นเพิ่นโทรมาหาน้องอยู่ว่าเพิ่นว่า สั่งเขาผิดกันเพิ่นว่า
โดยโดย
ลูกเขาได้เบิ่งอยู่บ่ว่าบ่ว่า
โดยนั่นแหละกะก็เป็นห่วงน้องตุ๊กผู้ที่ว่าเป็นน้องของเจ้าแหละน้องน้องของเจ้าบัดอยู่อยู่น้ำเพิ่นซี้นะ อ่าเจ้าบ่กะบาปบ่น้องเจ้า
โดย
ท้องลืงอยู่หั่น เจ้าเฮ็ดงานบ่อยู่พุ่นน่ะหรือว่าจั่งใดก็
แม่นเฮ็ดงานแล้วก็บ่ได้เฮ็ดงานบัดนี้แล้วก็
อ่า
ออกจากงานแล้วก็ยังสิได้กลับเมือบ้านอยู่หั้นนะยังบ่เฮิงดอก
เอ่อ เออ เอาที่อ้ายโทรไปก็มีแต่ว่าให้เจ้าติดต่อหาอ้ายเตียงเพิ่นให้เด้อ
ดึงเพิ่นเข้ากลุ่มบ่ได้บ่เพราะว่าบ่อยากเห็นบ่เห็นเฟซเพิ่นหั้นน่ะ
โดยโดยย้านอ้ายเรายังบ่สะดวกนั่นแหละเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวอ้ายสิอ่าส่ง อ่า เพจเจ้าให้เราก็ได้ถ้าว่าเราติดต่อบ่ได้แหละอ่าจังจังสิอันดึงเราเข้ากลุ่มให้เด้อ
โดย
อ่าอ่าอ่าเพราะว่านี่มันก็เรื่องสำคัญอยู่นั่นแหละมันมันต้อง ได้ลมกับเจ้าพร้อมสินะ โดยโดย
ก็ว่าสิเมือแล้วบ่ตาเอ้ยอีกบ่เฮิงดอก
เอ่อ ประมาณมื้อใดฉันอีกบ่เฮิง
ถ้าให้แม่นางโทรมาแล้วก็สิได้ลงมาเฮ็ดบุญนำแม่หั้นนะ
เออ ว่าถ้าบ่มีเวียกบ่มีงานทั้งนั้นก็มาเคลียร์ทั้งนี้ให้มันแล้วก่อนกระบาปน้องตุ๊กหั้นนะจังให้มันแล้วๆไปนะ
อืม น้องทำอิฐน้องจั่งบ่อยากเมือน่ะทางพ่อทางพ่อของ บ่าวไลน่ะเพิ่นเว้าแนวนี้เพิ่นเว้าว่าคันแม่นว่าน้องไปเพิ่นอยากกินหมูกับเงินห้าแสน
อ่า
แนวนี้หั้นนะบัดแล้วคันแม่นว่า
อ่าเจ้าก็บ่ เจ้า โอ้ยเจ้าก็บ่แม่นสิ ทันได้ทันไปเนาะก็มีอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ นี่อยู่เพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นอยู่ติ
ไปเลยกินหมูเลย
อืม
เออ
เว้าง่ายๆเรือนเรือนหลังนั้นน่ะ เรือนน่ะเพิ่นน่ะ อยากให้ลูกไผ่เพิ่นกับลูกชายเพิ่นน่ะมีสิทธิ์สองคนหั้นนะบ่ว่า
เอ อ
ตุ๊กนี่ก็บ่มีสิทธิ์น้องก็บ่มีสิทธิ์น้องก็ได้เบิ่งคลิปหรือเบิ่งคร่าวๆหั้นนะ
อืม บ่เรื่องเรื่องตัวนี้ อ่าน้องน้องบ่พาเว้านี่ก็อย่าดอกเพราะว่า มีแต่สิ่งที่อ้ายโทรไปน่ะอยากให้เจ้าน่ะติดต่อกับอ้ายเตียงได้ซี้นะเพราะว่าอ้ายก็บ่อยากเว้าอ่าหยังไปหลายดอกเพราะว่า
อืม โดย
อ้ายมันบ่ได้อันนี้เรื่องเฮือนเรื่องชานนะยันเว้าไปหลายมันมันสิผิดใจกัน
โดย
ว่าคืออยากให้มันมันจบมันแล้วหั้นนะ
โดย โดย
อืมอืมอืม
สานั้นก็โอ้อีกวัน อันนี้วันที่หยังที่สองที่หนึ่งบ่
ยังวันที่สามสิบมื้อนี้
สามสิบบ่สามสามสิบเอ็ดบ่มื้อนี้
โดยโดยประมาณนั้นแหละสามสิบวันที่สามสิบ
อืม เพราะว่าน้องออกจากงานยังยังบ่ได้เงินหั้นนะน้องต้องท่าเอาเงินเดือนก่อน
อ๋ออ่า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 มีแต่ว่าเรื่องเฮือนเรื่องชานเรื่องชุมเจ้าสิเว้ากันจั่งใดเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเว้ากันต่างหากอันนั้น <laughs> อ้าย
โดย
เอ่ออ้ายอ้ายบ่อยากให้เว้าหลาย
ถ้าแม่นว่า ถ้าแม่นว่าน้องเมือน่ะน้องสิโทรเอาบ่าวต้าแหละไปนำ
อ้าวก็เบิดผู้คนผู้ใหญ่หั้นแหละอ่าอ้ายอ้ายสิมีหยังสิเว้าหยัง
บ่าวต้าสาวบุญ สาวบุญนะแบบ เอาแบบเอาบ่เอาไปเลยเอาไปพังนำกันมันสิเป็นแนวใดหั้นนะมันสิคือหรือแบบ
เออก็เบิดอ่า
คือน้องเมื่อที่เขาเว้าบ่แบบย้านหรือแบบ เพราะว่าครอบครัวนั้นแบบ เขาปี้นไว้หั้นนะ
อ่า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 ในใดก็อย่าดอกบ่ฟ้าวเว้าใส่อ่าอันนี้กันก็อย่า
คือ บ่อันนี้น้องสิเว้าคร่าวๆเด้อน้องเบิ่งในคลิป
เออ เออเอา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 ซั้น
สาวบุญโทรมาหาน้องมื้อนะโทรมาว่าฮัลโหลน้องแต้เพิ่นว่าคันแม่นว่าดินกับเพื่อนนี่น่ะทั้งทั้งปู่กับย่าเจ้าเว้าน่ะว่าเจ้าบ่มีสิทธิ์น่ะเจ้ามีสิทธิ์คือเก่าบัดแล้วน้องเข้าไปเบิ่งคลิปบัดนี้เพิ่นว่า
อ่า
แล้วทางพ่อส้มน่ะเพิ่นว่าแนวนี้เพิ่นว่าว่า อีแตนี่บ่มีสิทธิ์เพิ่นว่า ดินกับเพื่อนนี่น่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ผู้ใดก็เว้าว่าอีแตนี่บ่มีสิทธิ์
อืม
แล้วก็เป็นอิหยังเพิ่นว่าเพราะว่าอีแตมันไปแบบบ่งามเพิ่นว่านี่หั้นนะ
อืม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 
ไปบ่ลามาบ่ครอบในนี่หั้นนะบัดแล้วว่าเอ้า
โดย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 
คือว่าแนวนั้นบัดแล้วแล้วสาวบุญน่ะเลยถามว่าเอ้าแม่นไผเว้าว่าอีแตบ่มีสิทธิ์บัดแล้วเพิ่นเว้าว่า
เออ
เพิ่นเว้าว่าบ่เตียงเว้าเพิ่นว่า
อ๋อตอนนี้คลิปอันนำเอื้อยบุญอ้ายก็ได้เบิ่งอยู่อ่าอ่า
อืม บัดแล้วสาวบุญมาโทรมาหาน้องมื้อนี้มันบ่แม่นว่าคือพ่อน้องไลเว้านั่นเลาว่ามันบ่มีสิทธิ์จั่งใดเพราะว่าในนั้นก็มีชื่อโตแต่เอ้ยว่าโตบ่ต้องเดือดร้อนดอก
อ่าอ่าอ่า
คันแม่นว่าเว้าเรื่องเรือนน่ะน้องบ่ได้คิดว่าอยากได้เลยได้บ่าวตาเอ้ยเพราะว่า
เออ
โอ้น้องนี่แบบจักสิสู้กับเขาแนวใดหั้นนะ
เออก็ก็ญาติชุมเจ้าน่ะมันเว้าง่ายอยู่แต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นนั่นเพิ่นอยากเฮ็ดให้ชุมเจ้าอะนะก็เลยแบบแนวใดก็อย่าให้ให้น้องนั่นมาก่อนแล้วก็ติดต่อกับบ่าวเตียงเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อืม โดยโดย
อ่าอ่าอ่าเพราะว่า
เดี๋ยวน้องท่าเอาเงินเดือนก่อนเพราะว่าคันแม่นว่าบ่ได้เงินเดือนน้องก็สิหายืมเงินแถวนี้เมือก่อน
โดยโดย โดยโดยโดยแต่ว่าสรุปใบตาดินน่ะยังอยู่นำเจ้าเนาะ
โดยน้องเอาให้พ่อน้องไว้ให้
อ่า เออเออเอาเอาโอเคจันเฮ็ดงานซะบ่อยากรบกวนอ่าเฮ็ดงาน
โดยเกี่ยวข้าวกำลังขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวกินข้าว
อ่า บ่โอ้ยเนาะก็เดี๋ยวเฮ็ดงานซิดอก
ออกแล้วจากงานนะ
อ่าอ่าเอามีแต่เดี๋ยวสิเอาเพจน้องให้บ่เตียงแต่ว่าติดต่อบ่ได้แหละอ้ายสิดึงอ้ายเตียงเข้ากลุ่มให้เพราะว่าเรื่องสำคัญอยู่ได้
โดยโดย
เด้อเด้อเอาโอเคน้องเออเด้อเอาสบายดีสบายดี
โดย โดย สบายดี
เอาถือว่าได้ถามน้องแต่แล้วอยู่นครเพ็งเนาะ
อยู่นี่เองเนาะสารวัตรเนาะ
อ่าอยู่ อ่าสารวัตร ฮะ
ไม่ใช่
ไทยดอกได้ยินว่าใบตะดอกตะดินยังอยู่น้ำอยู่ยังบ่ได้จำนอกจำนองยังบ่ได้ขาย มีแต่ นี่แหละเดี๋ยวสิส่งเฟซให้เบาเตียงพี่น้องเลย น้องแต่เพิ่นก็อยากเล่าเรื่องเล่าหลายดอกแต่ว่า <laughs> อ่านั่นหน่อยสิว่าโอ้ยเนาะอ่าลื้อพื้นนู่นนี่นั่นอ่าฟังฟังฟังไปพี่น้องเลย ว่าเรื่องนี้เนี่ยบ่าวต้าก็ได้ยินหลายรอบหลายเทื่อหลายที่หลายข้าวอะไรอย่างเงี้ยมัน มันสิผิดกันยาวเนาะอาจารย์ <laughs> อ่าเอานั่นๆเลยจ้ะเอาสบายดีเด้อเนาะอ่าจักสิว่าจังใดพี่น้องเอาทางท่านก็แซ่บๆ <laughs> เด้อสบายดีพ่อเด้อ
ง่ายดูง่ายดู